เอามาที่วิเวียนซูบ้างดีกว่าครับกับดารานักร้องนางแบบชาวไต้หวันนะครับหลังจากที่เธอพยายามที่จะมีลูกนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในวัย 40 กว่าปีนะฮะตอนนี้ก็ถามว่าอยากจะมีทายาทเพิ่มอีกไหมเรามาฟังคำตอบจากเธอกันครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายนะครับในวัยที่มากขึ้นนะครับกับการมีทายาทนี่คือ Vivian Hsu นะครับดารานักร้องและนางแบบชาวไต้หวันครับที่ยังคงสวยและอ่อนเยาว์นะฮะดูแล้วไม่เปลี่ยนเลยแม้ล่วงเข้าวัย 45 ปีแล้ว ล่าสุดครับเธอประกาศไม่ขอมีลูกเพิ่มแล้วนะฮะแม้ว่าจะประสบความสำเร็จกับการมีทายาทคนแรกตอนอายุเข้าเลข 4 เมื่อปี 2015 หรือว่ากว่า 5 ปีที่แล้ว โดยในตอนนั้นเนี่ยข่าวบอกว่าความเสี่ยงจากการที่เธอตั้งท้องในวัย 40 ปีนะครับเธอต้องนอนติดเตียงเป็นเวลา 142 วันนะฮะหรือว่าเกือบ 5 เดือน แล้วก็ต้องฉีดยามากกว่า 300 เข็มนะครับเพื่อให้สภาวะลูกน้อยในครรภ์คงที่ และก็ลดเปอร์เซ็นต์ที่จะเสี่ยงอันตรายครับ
Vivian Hsu บอกค่ะว่าเธอเนี่ยต้องนอนอยู่กับที่เคลื่อนไหวให้น้อยจนพูดได้ว่าแทบจะไม่มีภาพของเธอลุกขึ้นยืนเลยระหว่างตั้งท้องค่ะยกเว้นตอนคุณหมอมาตรวจแค่บางครั้งและก็แก้เบื่อระหว่างนอนค่ะด้วยการจินตนาการว่าตัวเองได้ไปเที่ยวพักร้อนนะคะโดยสมาชิกในครอบครัวก็นำเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเพิ่มความสมจริงให้กับการไปเที่ยวในจินตนาการของตัวเธอค่ะ
และจากขั้นตอนรวมทั้งความเสี่ยงทั้งหลายนะครับที่ได้เผชิญทำให้เธอตัดสินใจนะครับว่าหลังจากได้ต้อนรับทายาทคนแรกก็คือเด็กชายดอลตันแล้วนะครับเธอก็ไม่คิดจะมีทายาทเพิ่มอีกเลยนะครับ Vivian Hsu ก็สละโสดกับนักธุรกิจหนุ่มชาวสิงคโปร์นะครับเมื่อปี 2014 โดยทั้งคู่ครับจัดพิธีวิวาห์กันอย่างสุดหวานที่เกาะบาหลีครับก่อนจะประกาศข่าวตั้งท้องในปีถัดมา นี่ไงที่ผมเคยแชร์ข้างหลังบอกว่ามีช่างแต่งหน้าคนหนึ่งนะฮะคือเขาก็อายุมากแล้วก็มีลูกยากมากจริงเขาทำทุกวิถีทางแล้วสุดท้ายก็เลยลองทำวิธีนี้แหละเด็กหลอดแก้วนะครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความแบบโอ้โหต้องอดทนมากคือขยับไม่ได้จริงๆนะมันเสี่ยงต่อการที่น้องจะหลุดแล้วราคาทำมันก็แพงมากด้วยไง
อืม ค่ะ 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 ต้องนอนกับที่เนาะนี่แหละกำลังบอกว่ามนุษย์แม่มีความอดทนมากนะคะ
ต้องอยู่เฉยๆต้องครับ
สุดเยี่ยมไปเลย